รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา
การเป็นช่างในยุคดิจิทัล ไม่ใช่แค่การทำงานด้วยมืออีกต่อไป แต่คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ผสมผสานกับเทคโนโลยี เพื่อสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Journey of Dream ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแรงบันดาลใจที่ได้จากเยาวชนไทยนั่นเองครับ วันนี้ดรธนศักดิ์วหาวิสาร และผมธีรพัฒน์อัครเสนียังอยู่กับคุณผู้ชมเช่นเคยครับ เรื่องราวของเรานะครับยังอยู่ที่เชียงรายครับ แต่จาก Fix It Center นะโครงการนี้นะครับ เราจะมาสู่การทำเวิร์กช็อปนะครับในหัวข้อช่างมืออาชีพในยุคดิจิทัลครับ ผู้บรรยายก็คือดรธนศักดิ์หรือพี่ตีของเรานั่นเองครับ
ครับ ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับนักศึกษาในยุคปัจจุบัน งานเวิร์กช็อปดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เราได้ทำกัน มันเหมือนกับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ฟังกันครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ต้องถามความรู้สึกพี่ตีนิดนึงนะครับ จากการที่เป็นผู้บรรยายแล้วได้รับฟังความคิดเห็นและการตอบโต้จากน้องๆที่เข้ามาทำเวิร์กช็อปแล้วพี่ตีรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็แปลกใจนะครับ คือ ในชุกยุคหลังๆมาเนี่ย เด็กๆเนี่ยเริ่มที่จะมีการถาม มีการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น
ครับ
ตอนสมัยที่ผมยังเรียนหนังสือตอนเด็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครกล้าถามครูหรอกครับ แต่หลังๆเนี่ยมาเด็กเนี่ยมีความสามารถมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ทันต่อเหตุการณ์มากขึ้น และสิ่งที่สำคัญคือเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เห็นถึงการพัฒนาของเด็กเนี่ยแล้วมองเห็นอนาคตของเขาเนี่ย มันไปได้ไกลมากครับ
ครับ บางคนแอบมีแนวคิดมีเป้าหมาย
ใช่ครับ
บางคนทำการค้าเองออนไลน์ ผ่านดิจิตอลด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แม่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวสำหรับเด็กเหล่านี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับ เราไปติดตามชมบรรยากาศของพวกเขากันครับ
ชิ้นส่วนของการก่อเสร็จอยู่ในถาดอย่างเดียว หลังจากปฏิบัติงานเสร็จ
ในยุคนี้ การเป็นช่างไม่ใช่แค่ฝีมือทางเทคนิค แต่ต้องเข้าใจเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น การออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ การควบคุมเครื่องจักรด้วย เอ ไอ หรือแม้การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพัฒนางานช่าง เทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เยาวชนไทยมีโอกาสก้าวไกลไประดับสากลได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณกล้าลองและกล้าทำ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ พี่ชื่อธีรพัฒน์อัครเสนีนะครับเป็นผู้ช่วยโครงการ Journey of Dream ปันพลังใจสู่อนาคตของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับ วันนี้มากับวิทยากร รับเชิญนะครับ ท่านดรธนศักดิ์วหาวิสาร วันนี้ท่านดรธนศักดิ์ก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของการช่างในยุคดิจิทัล เราจะปรับตัวยังไง แล้วก็อาจจะให้ประสบการณ์แล้วก็ทางเลือกกับน้องๆได้ ใครที่สนใจก็แลกเปลี่ยนทัศนะกับท่านดรธนศักดิ์ได้เลย ขอเสียงปรบมือให้กับท่านดรธนศักดิ์นิดนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับพี่ตีครับ
ครับ คุณจะประสบความสำเร็จได้ในการทำงาน นะครับ มีสามเรื่อง เรื่องแรกคุณรักที่จะทำมันไหม คุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะวันนี้ ว่าสิ่งที่คุณเรียนเนี่ย นะครับ คุณรักมันแค่ไหนถ้าคุณยังตอบไม่ได้ว่าคุณรักมันแค่ไหน คุณกลับไปคิดเรื่องที่สองก็คือคุณรักมันแล้วคุณเชี่ยวชาญมันแค่ไหน และสิ่งที่สามก็คือ แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้เป็นที่ต้องการไหม แน่นอนคำตอบคือช่างยนต์ยังเป็นสิ่งที่ต้องการในโลกปัจจุบันตราบใดที่ยังมียานพาหนะและมีเครื่องยนต์อยู่ความรู้เนี่ยอีลอน มัสก์พูดไปเมื่อสองปีที่แล้วว่าความรู้คนเราเนี่ย มีอายุประมาณสองปีครึ่งนั่นหมายความว่าคุณเรียนไปเนี่ยสองปีครึ่งข้างต่อไปข้างหน้าเนี่ยความรู้พวกนี้มันจะล้าสมัยแล้วถ้าคุณยังไม่เรียนรู้ต่อไปความรู้เหล่านี้มันก็จะไปเรื่อยๆรถที่คุณเรียนรู้เพื่อซ่อมตอนนี้คุณอาจจะยังทำธุรกิจได้เพราะยังมีรถอีกเยอะที่คุณทำแล้วคุณอาจจะทำได้ตลอดชีวิตคุณสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตผมอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณจะไปเป็นลูกจ้างระดับปริญญาตรีอาจจะไม่พอในยุคปัจจุบันบริษัทเขาอยากได้คนที่มีความรู้ การเป็นช่างมืออาชีพในยุคดิจิทัล ไม่ได้หมายถึงแค่การใช้มือทำงานแต่หมายถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้ตลอดเวลา เทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้ก้าวไกลไปกว่าที่เคยด้วยความรู้ที่ทันสมัยและการลงมือปฏิบัติจริงทุกงานสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำและการเชื่อมั่นว่า ความมุ่งมั่นและความตั้งใจจะพาเราไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ก้าวแรกมันยากนะครับ แล้วผมบอกให้คุณให้ว่าคุณเจออุปสรรคเสมอ แต่อุปสรรคเหล่านั้นมันคือเครื่องทดสอบ ถ้าคุณก้าวข้ามพ้นอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ได้ คุณคู่ควรที่จะเติบโตต่อไป แต่ถ้าคุณก้าวข้ามอุปสรรคที่คุณเห็นแล้วคุณบอกทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดกับฉัน ทำไมฉันต้องเกิดมาในชีวิตแบบนี้ แล้วคุณก็ท้อแท้ใจ คุณไม่มีทางโตครับ ไม่มีทางเติบโตได้ในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นเสียนะครับ พิสูจน์ว่าคุณคู่ควรที่จะเติบโตต่อไป พิสูจน์ว่าคุณคู่ควรที่จะร่ำรวย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ต้องบอกเลยนะครับพี่ตีครับว่าเป็นช่วงเวลาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่น่าจะมีคุณค่ามากสำหรับเยาวชนเหล่านี้นะครับ
ใช่ครับ การเรียนรู้ในยุคนี้นะครับ ไม่ได้จบแค่ในห้องเรียน แต่มันคือการเปิดโลกเทคโนโลยีและการลงมือปฏิบัติจริง
ในช่วงหน้าครับพี่ตีจะมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงของต้นกล้าที่กำลังจะเติบโตเนี่ยนะครับจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อไปให้ได้ในยุคดิจิทัลครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Journey of Dream ครับคุณผู้ชมครับช่วงแรกเราได้ชมน้องๆนะครับในบรรยากาศของการเวิร์กช็อปไปแล้วช่วงนี้เราจะไปคุยกับพี่ตีกันบ้างครับว่าหลังจากที่ได้สัมผัสน้องๆคนรุ่นใหม่ที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงรายไปแล้วพี่ตีได้เห็นศักยภาพของน้องๆเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
เด็กสมัยนี้นะครับ เขาได้เรียนรู้มา ผมว่ามากกว่าที่เราเคยได้เรียนรู้เฉพาะในห้องเรียน เพราะเด็กเหล่านี้ได้หาความรู้ผ่านโลกไอออนไลน์นะครับ ซึ่งมันเปิดโอกาสมาก
อืม
แล้วเด็กเหล่านี้ก็มีความรู้ค่อนข้างสูงมากแล้วนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่เป็นคำถามที่เขาถามมาเนี่ย มันถามเหมือนกับว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ย เขาต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้มีโอกาสได้รับเลือกเข้าไปทำงานในองค์กรนะครับ
อืม
หรือถ้าเกิดเขาไม่อยากทำงานในองค์กร
ครับ
เขาอยากจะทำงานอิสระ
อืมจะเป็นธุรกิจเอง
เขาจะทำอย่างไร
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็ได้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เขาฟังนะครับซึ่งซึ่งก็เด็กได้ให้ให้ความสนใจมากครับ
ครับ ครับพี่ตีก็แนะนำสิ่งที่มีประโยชน์หลายสิ่งนะครับในมุมกลับก็คือการที่เป็นคนสัมภาษณ์เนี่ยต้องการคำตอบอะไรจากผู้ที่เข้าสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็เขาก็ถามคำถามที่ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าผมไปสัมภาษณ์เนี่ย จะถามอะไรผมบ้าง
อืม
ผมก็บอกว่า ถามเรื่องความรู้เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถามเรื่องทัศนคติ
ครับ อืม
กับถามเรื่องสิ่งที่เขารู้ไหมว่าเขาต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต และเขาต้องหาความรู้ใหม่ๆ
อืม ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นอะไรที่เขาต้องตระหนักตลอดเวลานะครับ
อืม อืม น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไปติดตามชมภาพเหล่านี้กันครับ
อ้าวสมมุติว่ามาสมัครผม คุณจะสมัครงานอะไร
ผมว่าน่าสมัครเกี่ยวกับที่ผมเรียนมาครับ
ช่าง
ครับผมช่างเลย
โอเค เพราะฉะนั้นไปถึงคุณอาจจะต้องฝึกเรียนรู้ใหม่เลย เพราะว่าคุณไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อน แต่คุณมีความรู้เรื่องช่าง ก็เป็นไปได้ที่คุณสามารถจะไปคุมเครื่อง หรือคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายบำรุงรักษา คุณต้องมีความรู้เหล่านี้ เช่นกันครับ อาจจะต้องมาถามก่อน แล้วคุณเคยอบรมอะไรมาแล้วบ้าง
ยังเลยครับ
ยัง แล้วทำไมผมต้องรับคุณ
เพราะว่าผมเรียนจบช่างครับผม
เพราะคุณเรียนจบช่าง คนสมัครนั่งอยู่นี่ ทุกคนก็จบช่างหมดอะ
เป็นคำถามที่น้องๆต้องเจอนะ
จุดเดียวที่คุณต้องตอบต้องเจอแน่ๆเวลาสัมภาษณ์งาน
อืม ต้องเจอนะ อันนี้ของจริงชีวิตจริงเลยที่ต้องเจอจบไปอาจจะยังไม่รู้
อันนี้คือคำถามแรกเลยที่ที่ผมจะถาม
เออ
คุณมีอะไรอยู่ในตัวบ้าง เอามาสักอย่างหนึ่ง
มีมีแต่มีแต่ตัวครับผม
ไม่มีเลย มีแต่ตัวหัวใจครับ
เอาเสื้อคุณก็ได้ เอาเสื้อคุณก็ได้ คุณต้องขายเสื้อให้ผมเนี่ย คุณจะขายเสื้อให้ผมได้ไง ให้ผมซื้อเสื้อคุณ
เสื้อผมอะครับ ใส่ดีแล้วอุ่นครับผม
<laughs>
เนื้อผ้าดีครับซักไม่ยับสีไม่ตกครับผม
นี่
ใช้ได้นานครับ
เห็นไหมคุณเริ่มไปเริ่มสาธยายใช่ไหม นี่คือบทคำตอบที่คุณจะต้องสาธยายตัวเองของคุณ เพราะเวลาคุณสมัครงานคือคุณกำลังขายตัวคุณให้ผม ถูกไหมครับ แล้วคุณเวลาคุณขายตัวคุณให้ผมเนี่ย คุณต้องบอกผมว่าเจ๋งตรงไหนถูกป่ะทำไมผม คือถ้าผมไม่รับคุณนี่ผมจะต้องเสียใจแน่ๆ คุณต้องทำให้ผมรู้สึกแบบนั้น ทุกคนเหมือนกันนะ ทุกคนต้องพร้อมที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยดีอย่างไรนะครับ ไม่ใช่โกหก แต่คุณต้องบอกได้จริงๆจุดขายอย่างเช่นผมเนี่ยรักวิชานี้มาก
หาจุดขายให้ตัวเอง อ่า
และผมเรียนวิชานี้ได้ดี และผมเข้าใจในเรื่องของวิชานี้เป็นอย่างดี
หลังจากที่ได้คุยไปแล้วนะครับ และได้เห็นโอกาสหรือความสามารถของนักศึกษาเหล่านี้ครับ พี่ติมองเห็นเรื่องของการต่อยอดทางอาชีพของนักศึกษาเหล่านี้ยังไงได้บ้างครับ
ผมว่าหลายคนนะครับในห้องนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะคิดแล้วว่าตัวเองอยากจะทำงานกับองค์กรและเติบโตในวิชาชีพ
ครับ
หรือใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีเนี่ยแล้วประกอบอาชีพอิสระนะครับเพื่อ การก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
เต็มตัวนะครับ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวความคิดของเด็กสมัยนี้มันมันเกิดจากโลกโซเชียลที่มีในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ผมว่าเด็กเหล่านี้เขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเขามีทางเลือก
อืม
มากกว่าหนึ่งทางแค่จบการศึกษา แล้วการศึกษาตรงนี้ให้อะไรเขา
อืม
หลังจากนั้นเขาจะต้องเรียนรู้อะไรต่อ แล้วถ้าเกิดเขาจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องรู้อะไรบ้าง
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เล่าให้เขาฟัง หลายคนสนใจมากครับที่จะเป็นผู้ประกอบการเองครับ
จากการที่ผมได้นั่งฟังอยู่ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าการบรรยายของพี่ติเนี่ยช่วยทำให้ภาพอนาคตของเด็กเนี่ยถือว่าร่นระยะเข้ามาในความคิดของเขาอย่างชัดเจนเลยนะฮะ
ใช่ครับ และสิ่งที่เขาต้องต้องเรียนรู้นะครับ
ครับ
คือการใช้เทคโนโลยี
อืม
ที่มันพัฒนาในปัจจุบัน
อืม
นะครับ จะสังเกตเห็นว่าแม้กระทั่งในองค์กรเองก็ตามเนี่ย
ครับ
องค์กรก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเยอะ
อืม
แล้วถ้าน้องๆเหล่านี้ไม่เรียนรู้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะเป็นคนตกยุคทันทีนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ได้เล่าให้เขาฟังว่า เอ ไอ ไม่ได้เข้ามาแทนที่เขา แต่ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเขาอย่างไร และเขาต้องเรียนรู้ตรงนั้นเพื่อใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้อย่างไร ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันมีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก หลายคนเป็นช่างยนต์
ครับ
แต่ว่ารถยนต์ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี
อืม ครับ
ของเครื่องยนต์ไปมากมายมหาศาลแล้วนะครับ
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งรถยนต์ยุคใหม่ๆเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ขับได้ด้วยตนเองไม่ต้องมีคนขับแล้ว
ครับ
อะไรที่มันเป็นของใหม่ๆเข้ามาเนี่ย
อืม
เขาเรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งน้องๆพวกนี้จริงๆแล้วถามคำถามแบบรู้นะครับ ไม่ใช่ไม่รู้
อืม
แต่ว่าอยากได้ความคิดเห็นของเราในฐานะเป็นผู้บริหารตรงนี้ผมว่ามันน้องๆเหล่านี้มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ใส่ใจกับเรื่องพวกนี้มากครับ
ใช่ครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีในการที่ได้เห็นการตระหนักรู้ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ เราจะกลับมาชมบรรยากาศที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงรายเมื่ออินเดมิสึเข้ามามีส่วนในการสนับสนุน แล้วก็สานฝันพลังของเยาวชนสู่อนาคตกันครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Journey of Dream นะครับ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูครับพลังใจที่การพัฒนาใดๆก็ตามเนี่ยต้องการแรงสนับสนุนเสมอนะครับเราจะไปดูการมอบทุนมอบโอกาสจากบริษัทอพอลโลไทยกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ ทุนการศึกษานี้นะครับมันเป็นการสานฝันแล้วก็สานต่อปณิธานของคุณพ่อผมนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
อืม ครับ
ให้กับเยาวชนที่ให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะเดินไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นคงครับ
เอาละครับช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศในช่วงพลังแห่งอนาคตกันครับ
คนต่อไปจัดเครื่องมือเอง จะได้ฝึก ดูด้วยว่า น็อตคืออะไร เหมาะที่จะใช้ประแจแบบไหนชุดแรกกลุ่มละหนึ่งคน
เดี๋ยวยังมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอีก
จะมีการมอบทุนการศึกษานะครับสนับสนุนทุนโดย
ครับ
มูลนิธิคุณสันติคุณวลัยวหาวิสารครับ
เป็นทุนของคุณพ่อแม่ผมนะครับ
ใช่ครับผู้มอบทุนคือดรธนศักดิ์วหาวิสารนะครับกรรมการบริหาร บริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด
นะครับ วัตถุประสงค์ของการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้คือการสนับสนุนเยาวชนไทยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้มีโอกาสพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในสายอาชีพที่พวกเขาเลือก บริษัทน้ำมันอพอลโลไทยเล็งเห็นว่าการลงทุนในศักยภาพของเยาวชนในวันนี้คือการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับสังคมไทยในวันข้างหน้า
คนแรกนะครับเป็นแผนกช่างยนต์นะครับเชิญนายชาญวิทย์เกษรครับปวชสามกลุ่มสองช่างยนต์ครับ
ทุนการศึกษาที่มอบให้ในวันนี้ไม่เพียงแต่สร้างความหวังให้กับเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นแต่ยังเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เดินหน้าสู่อนาคตที่พวกเขาวาดฝันไว้ นี่คือพลังแห่งอนาคตที่พร้อมที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นต่อไป
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เกรดดี
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
แล้วในส่วนที่มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับการแนะแนะนำแนะแนวให้กับเด็ก นะครับในในในห้องประชุมนี่ได้รับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับพี่ติครับ
ก็วันนี้มี นักเรียนนะครับ เป็นชั้นปวช นะครับปีสาม แล้วก็ปวสปีสองนะครับมาร่วมกันประมาณสักห้าสิบกว่าท่านนะครับ ก็มาฟัง เรื่องราวที่ได้ในมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน และเด็กหลายคนเราก็เริ่มต้นจากการถามว่า เขาเองเนี่ยเป้าหมายในชีวิตเขาคืออะไรนะครับ บางคนก็ยังไม่ทราบ แต่บางคนก็ อยากเป็นช่างจริงๆ ก็เริ่มอาจจะเริ่มหาประสบการณ์ตั้งแต่ในโรงงานในอะไรเนี่ยนะครับ เราก็แนะแนะแนวแนวทางไป บางคนก็อยากทำธุรกิจแล้ว ก็ก็ได้แนะแนวไปในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับ รวมถึงการ สร้างตัวตน ให้เป็นที่รู้จักนะครับ อันนี้ก็ ผมว่าเด็กไม่มากก็น้อยได้รับสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งอย่างน้อยเป็นแนวทางที่ตัวเองจะต้องกลับไปคิด แล้วก็เลือก ว่าตัวเองอยากได้อะไรจริงๆในชีวิต กับสองก็เป็นแนวทางที่เราแนะนำว่าถ้าจะทำธุรกิจ เริ่มต้นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ ก็ ผมว่าเด็กหลายคนก็เริ่มที่จะได้ไอเดีย แล้วก็ได้แรงบันดาลใจบางอย่างไปในการที่จะ นำไปใช้กับชีวิต บางคนก็ไม่เคยคิด
ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆคนในช่วงท้ายซึ่งในช่วงท้ายของคลาสเนี่ยถือว่ามีเสียงตอบรับหรือมีปฏิปฏิกิริยาในการตอบรับที่มากขึ้น
ก็เป็นอะไรที่เราได้มากระตุกต่อมคิด
อืม
ให้เด็กเขาเริ่มรู้จักว่า สิ่งนี้ถ้าเขาจะก้าวต่อไปแล้วก็ก้าวเป็นผู้ใหญ่และประสบความสำเร็จในอนาคตเนี่ย เขาต้องแสดงออกอย่างไรบ้างครับ
อืมครับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆนะครับ
ครับ ผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจจากกิจกรรมและเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนที่สำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ย เดินหน้าสู่เป้าหมายในอนาคตได้
และนี่คือเรื่องราวดีๆจากจังหวัดเชียงรายนะครับกลับมาพบกับรายการ Journey of Dream ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ด้วยใจที่ศรัทธา หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ